พี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศทุ่งนาของเรานะคะ เป็นจั่งใดน้อ หน้าไร่หน้านาปีนี้ ทางนั้นได้ตกกล้าดำนาแล้วไปน้อนะคะ ส่วนทางนี้เฮ็ดนาหว่านจ้า ปีนี้มอบให้กับคุณอาค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ เอาโลดจ้า อยากเฮ็ดหลายปานใดก็เฮ็ดเอานะ ส่วนหลานๆ สิเป็นนั่นผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เอาใจซอยเนาะนะคะ นี่เป็นบรรยากาศทุ่งนาช่วงประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ จั่งใดก็ใจดีใจงามเด้อ ฟ้าฝนเอยเนาะ กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะคะ อันดำๆ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ตอนแรกก็ตกใจเด้ค่ะ ทางขวัญเรือน channel มาเห็นก็ตกใจคือกัน นึกว่าเพิ่นเพาะเห็ดพู้นใด ที่ใดแน่บ่แม่นนะคะ มันเป็นน้ำเซาะค่ะ คันแทนาเฮาขาด เฮ็ดให้ทางเฮาขาด ก็เลยจำเป็นจะต้องลงทุนอีกแล้วพี่น้อง ลงทุนอีกแล้ว เกือบๆ 4,000 พู้นละนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพี่สาวคนสวยนะคะ อ่ะ บ่ว่ากันนะคะ มื้อหน้ามื้อหลังมีโอกาสเฮาก็จะตอบแทนคืนเพิ่นนั่นล่ะนะคะ เนี่ยก็คือหลังจากน้ำมาเนาะ คลองไส้ไก่ของเฮาก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ จั่งใดพี่น้องมีคำแนะนำติชมจั่งใดนะคะ ในการดูแลโคกหนองนา หรือว่าการลงไร่ลงนาในฤดูการผลิตปี 66 นี้ก็คอมเมนต์ได้เด้อนะคะ ยินดีรับทุกๆ คำติทุกๆ คำชมเลยเนาะ ก่อนจากกันจ้า แวะเบิ่งคอกงัวซะก่อนนะคะ มีทั้งงัวที่เลี้ยงเอง แล้วก็งัวของพ่อลุงนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบมาอยู่นำกันนั่นล่ะค่ะนะคะ หากินหาอยู่แบบปลูกหญ้าไว้ค่ะ มีแพงโกลากับเนเปีย แล้วก็น่าจะเป็นกินนี่ค่ะ กำลังลงใหม่เนาะ เอาบรรยากาศไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันนะคะ ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งใดมีงบประมาณเฮาก็จะมาปูทางให้มันดีๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าก็อยากให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงนะคะ ฝากบรรยากาศท้องไร่ท้องนาของเฮาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปต่อๆ ไปก็ฝากกดติดตามหรือว่ากดใจให้ เขาเอิ้นว่ากดถูกใจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ จะได้หาคลิปหาหยังมาสู่พี่น้องเบิ่งต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขวัญเรือน channel ไปแล้วละมื้อนี้เนาะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ สำหรับกำลังแรงใจ และกะคอนเทนต์ใดที่พี่น้องอยากรู้อยากเห็นเนาะ ก็พิมพ์ไว้ได้ เดี๋ยวเราจะไปจัดให้นะคะ บ๊ายบาย